เล่นบ่
เอาเสร็จแล้วเหรอ
หืมถึงเริ่ม
อ้าวยุดจอมทำอะไรยุดจอม
เบิดเวียกนี่แหละ
หมดเวียก
เออเบิดเวียกเบิดเทนเคาะเทนคอนอย่างนั้นแหละ
เทใส่กระติกแล้ว
มาหา
ไม่มีกระติกใส่น้ำแข็ง
อืม
เทกลับคืนอีกอ้าวยุดจอมทำไป นี่คือยุดจอมเด้ เทไปเทมา ไม่มีงานทำ <laughs> เมื่อคืนนี้เทออก วันนี้เทกลับคืน
ใช่เหรอ
เพราะอะไร เพ
เมื่อวานซืนบอก
ราะ จะตอบว่าเมื่อวานจะเป็นไรไป
วันไหนไม่รู้ดิ บอกเออ เมื่อกี้หันนะคือว่าสิเฮ้ย
เพราะอะไร
<laughs>
ล่ะ
โอ้ได้น้ำก้อนมาครับมันมองไส้บาด
ได้น้ำแข็งมาไม่มีกระติกใส่
อืม ก็ลืมไปว่าตู้เย็นเขา เต็มบ่ว่าสิเอามาซ้ำกินซ้ำใดนี่แหละ
เออ บอกว่ายังไม่เอายังไม่เอา
อืม
ไม่เชื่อก็ตามใจว่ะ
เปลี่ยนยุดจอมเด้ที่ แต่ละมื้อแต่ละเด
หยุดจอมบ่เคยเชื่อไผอยู่แล้ว
บ่บ่เชื่อบ่
ก็เลยปล่อยให้เอามาเลย นี่ล่ะจอมยุทธ หางานทำจนได้ อยากไปขี่รถเล่น
อืม
ได้ไหมล่ะ กระปุกอ่ะ
เฮ้ยเขาจะถาเจ้าติ
เอ๊ะเขาก็มาปิดร้านแล้ว เธอยังไปอยู่ใช่ไหม
เนาะ
เลย6 โมง <laughs> ไปทุกที6 โมงเขากำลังจะเก็บอยู่แล้ว
ลืมคิด ลืมคิดสวดบ่เพิ่นติ ไปฮอดแล้วอ้าว
ไปได้ยินเสียงูแบน
ต
ไปบักอย่างจังเลยเออ
โอ้ยได้ยินอยู่บ่ จังอยู่บ่
ไปบักอย่างแฮงเลย
ว่าไป อืมบ่
เอาไปวะคือเทื่อไป6 โมงเขาก็กำลังสิเก็บ
มีรถเด้ว่าติ
<laughs> มื้อนี้แก่นไป เป็นจั่งใดน้อจ้ะ
ไปฮอดอ้าวก็หัวยอกๆติ
เป็นจั่งใดน้อหยุดจอมนี่วะ
มาว่า บ่ได้ขี้แมวยาบังหยังอะไรเพิ่น
หยุดจอมเนี่ย
ใช่ล่ะแบตยังมาฮะเบิ่งดู
ไงอ่ะ
ใช่ล่ะ
นี่คือหยุดจอมเด้
แบตอีสังเนาะ ตักน้ำดิ
อยากไปขี่รถเล่นนะหยุดจอม
เออ จอมดิ กุ๊กกูติบ่ มีทั้งหนึ่งกุ๊กสองกุ๊กกุ๊กมีฮอดกุ๊กกุ๊กกุ๊กโอเคโอ้
กุ๊กกุ๊กกุ
สามกุ๊กก็ได้
๊กกุ๊ก กุ๊ก กุ๊ก
โอ้น้ำก้อนตัวนี่ นี่มันก็ยังก็ เย็นบ่เย็นหาบ่นะผิวแห้งบ่
เออเพราะมันหนาว
อ้าวใส่ไม่ได้ หยุดจอม
ใส่ไม่ได้
มีหรือ
กระติก
ที่จะหยุดจอมใส่ไม่ได้
ใส่แล้ว อ่ะ นี่แหละ จอมยุทธทำได้
บ่ได้กะถิ่มนั่น เดี๋ยวเอามาใส่ตั๊ว <laughs> สิเหี่ยถิ่มสิได้นะ
เสียดายจัง
เอาแม่มาตูมใส่
เสียดายจัง
มาตูมใส่ซะก่อน เปิดแต๊บนี่แม่ นี่บ่ สะอาดใช่ไหม
สะอาด หม้อหุงข้าว
กดจักหน่อย โอ้ บ่น้อยเด้อนี่ หลายโตเติบ เอาไว้จั่งซี้บ่ แม่นบ่ แต่นี่ก็ยังหลายอยู่ติ
เอาออกมาใส่หม้อไว้ให้มันปิดได้ดีไหม
นั่นแหละเบ้ย กำลังคิด
กำลังคิดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ไฟโฟอยู่
กำลังคิดเหมือนกันใช่ไหม
ไฟโฟอยู่
มันบ่ต่างกันหรอกที่หัวคิด
จอมเด้
หัวคิดนี่มันไม่ต่างกันดอก
ก็ใส่แก้วเอาไปกินนะ เอาอะไรกดไว้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น บรรยากาศถึง
แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งแล้วบอก
ไม่รู้เหมือนกัน
หิวข้าวน้ำซ้ำปลาแล้ว
ไปยกถังแก๊สขึ้นให้ เดี๋ยวจะอันนั้น เดี๋ยวจะอุ่นกับข้าว
เออ เดี๋ยวจะเอาขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
หนาวจังเลย ท่านผู้ชมเอ้ย
เปิดแก๊สผิงไฟสิจ๊ะ จะได้อุ่น
ติดเตาถ่านดีกว่า
ฮูมันอยู่ไส ฮูมันอยู่
ถ้าจะผิงไฟ
บ่แล้ว แต่บ่ทันได้คำคือ